สวัสดีสบัสดีเอฟซทุกคนมน,นีกาพบพๆกับตูนหน่อยอีกคือเกาเนาะพี่น้องมน,นีกาตูนหน่อยกาผ้าสีผ้าพอใหญ่ปีไปมมกเนาะไปหาหมอไปฟังไทยไปกวดพญิยอยู่มกทหารเนานะตูนหน่อยกาบรได้เปิดคลิปกอนเนาะพี่น้องพราวกอนสีออกจากบ้านไปกาบ้านเ่ากับไก่กับทาดานกับบอลน,นั้นเท่าสีขามไปะนะกับเมืองสวรรค์มันกันเลย เห็ดให้เอา,าเผาะเอากระเผาคราปลดไปเนาะบรรยากาศก็นาวนาวเยน็ยนเย็นเนาะตัวหน่อยก็เลยเอาอันเผาไปเฮ็ดบัตละกาเผา,าคืนรถเนาะตัวหน่อยก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งอยู่ในรถกลับไปกับน้องจีน่าเนาะอีลากะให้พ่อหญ่าอุ้มเนาะเพราะว่าอย่างเพิ่งเมารถเน่แต่กับเมาคือเก่าพี่น้องเลยเพราะว่าเขาบอกเคยขี่รถไก่เนาะบอกเคยขี่รถใหญ่รถไก่น้องจีนากะ ไปมูกขังแหลกน้องมันนี่กับไปน้ำพอยยายพาพอยยายไปกวดพญาเพิ่นบลสบายน้องเพิ่นเจ็บหลังเลยตัวน้อยกับหลังจากมาหอดแล้วน้องเขาก็พากันมาเห็ดบัตรขาวนึงซื้อผ่านแดนเลยน้องเพราะว่าฮาบโบมีปุ่มเขียวมันสิมีปุ่มเขียวน้วแต่ว่าฮาบโบมีเขาก็เลยมาเห็ดบัตรขาวมาเห็ดบัตขาวอยู่ในดานกับเพิ่งเติมน้องก็ได้ทายหูเราสามคนทายหูคนหนึ่งกับสามสิบพันกีบ เฮดบัตกะคนหนึ่งเซ็นเกี๊ยบน้องสองคนน้องจีนัาติดตามน้ำตุนน้อยเนาะก็เลยเสียแตะขาทายหูสองคนกับพอดีรวมเป็นสองเซ็นเก่าสี่พันกีบเนาะแล้วเขาก็มาเซ็นหนังสือออกมาเนาะมาจับเซ็นหนังสือออกมากับใบหนึ่งสี่พันกีบแล้วก็มาซื้อปีปีหนึ่งหาสิบบาทเนาะเป็นเงินกีบกับข้าวไรอยู่บ้านเฮาก็ไล่เงินสามซิมหาพันต่อหาสิบบาทเนาะ สามสิบหาพันกีบเนาะหาสิบบาทสองปีกับพอดีเจ็ดสิบพันเนาะเขากลออกเดินทางออกมาหอดคัวและนะ้วเนาะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง,งนะเมืองเนาะเขากะนัง่งทางนี้กะตุนหน่อยก็กำจยู่เนาะเมารวดเทิงหนวงจีน่ะเทิงตุวหน่อยเนาะเมา,เาลถดเพราะว่าปกติถาตุวหน่อยไปคนเดียวเนาะตุวหน่อยสินังอยู่ทางนะหน้ะคอนังบอนขาจาวค้าปรดในหันแล้วมันสิบม,มนะเมาเนาะเขากะสิพาทุกคนไปเบิงเนาะไปถ่าย เก็บผาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะไปมุกข,ขังแหลกผ่านน้องจีน่าไปมุกข,ขังแหลกเนาะก็พาพญ่ปีไปขังแหลกแต่ว่าแต่ว่าพญ่ปีเพิ่็เคยไปอยู่นาะแต่ว่ามาทางรถทางนี่นะมาขังแหลกเพิ่น่ากับ่เคยเพิ่นเคยมาเนาะเฮาก,ก็เลยพาเพิ่นไปกวดพญาดกาท้ายกับน้องจีน,าน่าเนาะเพิ่นกาดีใจอยู่แต่กับมือยนาเมารถเนาะไปหัวแล้วเพิ่นกาเมื่อมยๆเนาะ เพราะว่าไปมันบมเป็นไปเที่ยวบวมเป็นไปหลินเราไปโรงพยาบาลพาไปกวดกับบได้เป็นยังร้ายดอกเนาะกาไปกวดเบิงนะ้งเนาะอย่าหูเป็นเจ็บหลังเจ็บเจ็บทั้งหลังอะไรเนาะก็เลยไปกวดเท่ากับสิพาพี่น้องไปเบิง้งบรรยากาศเนาะตอนนี้กำลังอยู่ในรถตอนนี้กักกำลังอยู่ในรถเนาะขามกื ขามกับโบเฮงน้องนอข้าเดียวกวิดขวแล้วก็ได้ไปลงไปเส้นอยู่ในอันดานฟังไทยอีกนาะอยู่ในอันในบอนเส้นหนังสือบอนฟังไทยอะไรเนาะไปฟังไทยกับโบดิเซียร้ายนาะเซียอันคนหนึ่งหาสิบาทน้ะสองคนก็พอดีหลอยบาทจับหนังสือเส้นหนังสือกับ่ข่เนตาบามันบายากเนาะใข่เนต่มามันบา,ายากขจ้บบอธามโสเนาะเพราะว่าเาขา,าเห็นหนังสือ เฮาเห็ดบัตรขาวผ่านแดนไปแต่เก่าน่ะเพิ่นถามเนาะแต่ว่าเฮามีบัตรอันนี้แล้วเฮาก็ไปจําไปเซ็นนําเพิ่นเพิ่นก็บ่ยากเนาะเพราะว่าทุกบอนก็มีกล่องวงจรเบิดเนาะแต่ว่า่อนเนหนังสือเฮาก็บ่ได้ทายเนาะเพื่อสิขามาได้ก็บ่ได้ง่ายมันสามันเฮิงนําขี่รถกับมาเนหนังสือเนาะมันก็เฮิงเติบเนาะสําหรับใครที่ว่าอยากขามามุกาหารเนาะก็มีแต่เตรียมบัตรเอ่อเตรียมมันสมุคัวเนาะ แต่ว่าหูบนะโบโบเกียมไปกไดไเนาะเพราะว่าไปในหะันเพิ่นกับเบิองหูมันโมผ่านอยู่แล้วเพิ่นกับหายทยไม่มีแต่เกียมเงินแล้กก็เกมสมานุขัวไปเนาะถ้ามาไพาที่อยากขามไปมุกทหารไปหลินไปเที่ยวเนาะรวมาไปเพราะว่าเห็ดบัตรขาวมันกระไดบโมเฮงเนาะได้แต่าาสามคืนอยู่หลินอยู่เที่ยวได้อยู่สามคืนเนาะบัตรขาวมีแต่เกียมสมานุแล้กก็เกมเงินไปเนาะหูไปทายอยูน่น้ำเพิ่นในบอลเพ็ด บารบอนเขาสีขาวหมดเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดเลยเนาะตอนมาหอดลงบ้านเนาะน้องจีน่าเมื่อยเมารถเานาะงตุ่น้อยก็เลยส่วนเพิ่นมาเซเว่นเนาะมาหล่อเซเว่นพอเพิ่นดีใจพอเพิ่นบกเขียดเนาะเพราะว่าเพิ่นเมื่อย์บัดเตไปหอดเพิ่นเมารถเพิ่นเมื่อยส่วนขับอยากเมื่อเพิ่น,น,นวน่เนาเขาก็เลยพาเพิ่นมาหล่อหลิลลลนในเซเว่นเนาะกะมีขนมขนมหล,ยลายๆแนวเนาะเพิน่นกสะออนจับเอาจับเอา ได้หน่อยสะออนของเนาะพี่เนาะเห็นขนมหลายก็เลยพาเพิ่นไปหลินไปเลาะเบิ่งพอให้เพิ่นบ่เครียดเนาะเพราะว่าเฮาไปนั่งอยู่ในห้องหมอกะพอดีเบิ้ดมื้อเนาะแต่เฮาไปฮอดกับประมาณ10:00น10:30นเนาะเพื่อออกมากับพอดีบ่ายโ0งออกมานั่งกินข้าวแป๊บเดียวแล้วกัพากันออกมาคิวโหลดเลยเนาะออกมาบคสเนาะตัวหน้อยกะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะอยู่ในห้องหมออันนี้สิเป็นเซเว่นอยู่ในฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ่อ เซเว่นยูฟังได้ก่ะขากเน้ตุหน่อยว่าขากซุดๆเนะเพว่าแนวกินแนวยูแนวกินนะมีทุกอย่างโน้เขากองมีเขากองมีเขาพัดเขายังอะไรมีเต็มเมื่อโน้ํหนามในเป็นจอกเป็นยังกะสะดวกสบายกูยูลาวเฮาน้อยูลาวเฮาสิเป็นมินิมาร์เป็นเซเว่นธรรมดาเนาะเป็นคล้ายเครื่องห้องแห่ง แต่ว่ายัางสิบ่มีเขากองแล้วก็บบมีหนามเจอกให้กุเองเนาะมีแต่เครืองคล้องแหงธรรมดาแต่ว่าตัวหน่อยไปเห็นอยู่ถ่ายรูปว่าขากสุดๆเนาะเพราะว่าเฮาอยากกินเขากองอยังกะสบายแบบย,ย้ํามาแล้วข้าเจาก,กับอุ่นให้เลยเนาะอยากกินห่อนก็ได้เพ่นกับโอบให้เฮาเลยกะเอามากินเนาะตัวหน่อยกระซื้อมาปอดน,นองจีนาเพราะว่าไปแต้เสาๆบได้กินเข่าเสานางก็ถือใจคักเนาะอ่านเขาไปซื้อขนมไนแอนคล้องที่นางมักเนาะ เอากระสุอเขาพาดเด่แล้วก็ขนมเพิ่นและน้องเพิ่นจับมาสามสี่อันเพราะเพิ่นบกเขียดฟวองเข้ามาโรงพยาบาลเนาบดได้ก็เลยบดได้พากันไปหลินไปเที่ยวทั้งในนอกสุดนี่กับไปโงาบานกับไปเบิดมือเลยเพราะว่าคนก็ร้ายเนาะในโรงาบานตุหน่อยกับบุญชายร้ายเนาะเพราะว่าหยานขาเจ้าโให้ยทายในห้องมอเขากับเขากับบุหูเนาะแต่ว่าเขากับทายอยู่บรรยากาศน่อยหนึ่งเนาะคนร้ายหลายเนาะตุนตอนช่เขาไปหัวดากระซิบมุแล้วซิบมุเคึง คนกระไลเต็มอยู่จนเกือบว่าอยากคิวสุดท้ายเน้องคนนางถากวดแล้วกะ็บัลแล้วคนก็ะหายไปซองเอ็กซเรย์อยู่ห้องอีกนึงต่างหากเนาะกาตัวหนอกนกระเสือนเข่ามาปอดหนองจีนนะ่เนาะให้เายคนกินเข่าก่อนเพราะว่าคนวันบ่ได้กินเขา่าเสาห้าผู้ใหญ่เนาะอดเอาก่อนเนาะ้องคนจนถากว,วดแล้วเราจะเอาไปกินเพราะวา่า สิกินอยู่ในห้องอยู่ในห้องบ้านก็บอดายเนาะเพราะว่าห้องบ้านเพิ่นก็สะอาดเนาะบ่มีใครกินเขากินแต่น้ำเพราะว่าเขากะยานเพิ่นว่าเอาให้เนาะแล้วก็มีมันกับคนเจ็บกับร้ายเนาะเขากะยานพยาแต่ว่าน้องจีน่ากะอุดบ่ได้เนาะอยากเพราะว่าเด็กน้อยยานหิวเขาเขาก็เลยให้เพิ่นกินก่อนหลีกินตัวหน่อยนาะหลี่ปอนเนาะหลีกินเพราะว่ายานเพิ่อนหา้กินขนมกินน้ำกินเขาอะไร เขาก็ป่อยเขาพาดเพื่อนเนาะกะเขาไปในเซเว่นกะเปิดไปอยูสองร้อยกัวบาทเนอสองร้อยปลายถ้าเทียบเงินกี่ยูลาวเขากะแสนปลายนี่แหละสองร้อยมันก็แสนซาวเนอเบิดอยู่ประมาณแสนปลายเนาะกะผู้ซื้อกว่าเบิดหลายกว่าอยู่ฝั่งลาวเขาอยู่เนาะถ้าอยู่ลาวเขาเบิดเงินเบิดเงินเป็นแสนกะคือว่าได้หลายอย่างอยู่เนาะอันนี้มันกะแบบเข้าวเจ้าลายเป็นเงินบาทก็เบิ้ดง่ายคือกันเนาะพี่เนอเบิดสองร้อยกัวบาท เ,ขาขาเอาก็เที่ยวพาหนุ่มจีนเนอะเขาไปอันหลินอยู่ในอันเซเว่นนั่นแหละไ,ไปเลาะเพราะเพิ่นโบเขียนนเด็หน่อยไปนั่งอยู่บนเก้กกากระยาบนเพิ่นเขียดเอา,าใหม่เพิ่นโอบ๊บ,นนแ,บ,แ,บ,แ,บแล,ล้วก็ใส่นุ่มนำนกเส็บเส็บน่าหลุดสารเมันก็บถ่ายอยู่ฟังลาวเากับบมี่นอขนมแบบนี้แบบใส่ในกองแล้วก็โอ้โอ้ปโอ้ปให้มันซุกแบบนี้แล้วก็ใสนบบ่นุ่มนะบะมีเนาะมีแต่ขนมปังธรรมดาถ่ายอยู่ฟังลาวเากะตอนนี้ก็ เขาก็ยืนนึกซื้อเข้าไปแล้วนเน้องพญ่ปีกันัางถาลอคิวเพิ่นเอ๋นนอนาะเกือบคิวสุดท้ายแล้วแหละในตอนคนหล,ลน่นะเขาบูเดทายเนะานะเพว,วายันยันข้าเจ้าว่าให้เน้นตอนคนหล,ลายๆตัวหน่อยกับบูเดทายเนาะตอนนี้คนบางแล้วประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่แหละหนุ่มจีน่ะก็ได้ตะกินบต้องกินน้ำกินขนมเืิดกระเ่าวไทยอยาว่าวไทยหังอายเนาะข้าเจ้าอ,อันมี่ผู้ใหญ่ข้าเจ้าทานในอาหารกันกับ บ่กล้าตอเพิ่นมาอยากเอ่ยเพิ่นเลยบัดอยู่เพื่อนเพิ่นเว้าไทยเก่งๆเนาะเพราะว่าเบิ่ง YouTube แหเห็นเด็กน้อยเขาจ้เว้าเห็นเขาจ้เว้าไทยแล้วเพิ่นก็เว้านําเนาะเว้าเปนแต่ว่าบัดให้เว้าแล้วบ่กล้าเนาะเฮาก็ไปพาเพิ่นไป้งแเพิ่นก็ดีใจตื่นเต้นเนาะแต่ว่าบ่มวนแต่เมารถนี่ะเนาะนั่งงเมารถอยากหา ตัวหน่อยกับเมาคือกันเนอนแต่ว่าถาให้เขานั่งทั้งหนาเขากำบ่เมาอันนี้ตอนเขาขึ้นไปเขาขึ้นไปนั่งตังน้ำข้าวน้ำปกติเขาสนั่งอยู่บอลเพื่อนคับแล้วมันสีบ่เมาอยู่ในห่านสซาบา้าเราอยากไปเท่า์ไรดก็ได้เพราะว่าบ่ได้เมา,มาอันนี้ก็สิเป็นข้าวผัดกุ้งเนาะกองหนึ่งสี่สิบสองบาทเนาะกับพ่อก,กินพกก่อซื้อเนาะถาเทียบเงินลาวเขากะสาวพันกีบเนาะเพราะว่าสาวบาทก็สิพัน ซาวู่ลายซาอพันจะน่ะสี่สิบกว่าบาทซาบาทต่อซาวพันเนาะลายกล่องหนึ่งซาอู่พันมันกับพอซื้อพอกินเนาะตอนนี้เฮากะมานั่งถ่าเอายาแล้วเนาะทุกคนตัวน้อยไทยแป๊บเดียวเนาะแบบว่าตัดต่อกันมาเลยเพราะว่าอันที่จริงนะเฮานั่งถ่าเนาะเวิ้์นมือเลยเนาะจนบ่ายจนจนบ่ายโมงสองโมงอะไรเนาะตอนนี้ก็มานั่งถ่าหับยาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะถ่าเฮาหับยาแล้วเฮากะ ก็สีผักกันออกมาแลวเนาะเกี่ยออกมาเนาะตอนนี้ครับยาวออกมาแล้วพักกันมานังกินเขาอยู่ในโต๊ะในหนองน้องเพื่อนก็มีบอลมีโต๊ะบอลให้นางกินเขาเนะะาะก็สะอาดสะอาดเนาะต่างจากอยู่ลาวเขาหลา่ไล,ล่นะทุกคนเขาเขาไปเซเว่นเนาะพากันเขาไปตอนอยู่ในเซเว่นเนาะก็เบื่ไท้ายเนาะเขาไปสื่อน้ำสื้อเนวอยู่เนวกินกับบอลสื้อยังไล่เนาะสื่อเขาผู้ละกองแล้วก็ข้หนุมนองจีนา่ากับน้ำผู้ละจอกเนาะออกมา นั่งกินอยู่โต๊ะข้าวหนึ่งแล้วเขากาพา็พผ้าผ้ากันนองอมาเลยเนาะมานั่งซามหลงออมาเพราะวันหยันบัวทันรถนดเดคขามมาลาวเข้า,ากาัมีรถเถี่ยวสองโมงครึ่งสามโมง,ส,มมงสี่โมงเนะาะก็หอดจนหอดหากหากโมงเนาะแต่ว่าเข้ากับยานมันคัมปกติถ้าเข้าขามามาบ้านเข้ากัสิประมาณสามสี่โมงเนาะเพื่อมาหอดลาวเข้า,ากัพอดีพอดีสี่โมงเนาะหอดป่าเนาะ ตูน่อยขามมานะเพื่อเขาขี่รถจักรมาอีกนะมาเพราะว่าเขาเอารถจักรไปจอดอยู่ดานอยู่บนคัวเนาะแล้วเขาก็บนั่งรถใหญ่ไปก็ามาผาักรถไว้ในหันและนะตอนนี้เขาก็พากันนั่งกินข้าวนะ้อมาเด้วยตูน้อยก็ได้มาผาักเสียงใส่นะ้อราะวเอาทาย่ายถ่าย,า,ยายไว้แป๊บเดียวนะเขาเก็าได้เอากยังมาด้อทุกคนเด้อมากินข้าวกับตูน้อยเด,ด้อเขา้าพาร์ทเข้าพาร์ของตูน้อยนะสีเพชรนะของจีนะ่าสีฟ้เพชรนะ องตุ๋นหน่อยสีมีห,ยห,ยหยมอยหอยกีหอยนางรมนี่แหละเนาะแซ่บแซบ็บเราข่าพัดอยู่ฟังไทยเนาะไปกินอยู่ในเซเว่นขาดสุดๆดเนาะเซเว่นเขาเจ้าจมีทุกอย่างอยากยังก็กได้กินต่างจากยูลาวเฮาก็เลยพากันกินข้าวกองผู้ละกกองเนาะมือนั้น,นสื่อน้ำเนี่ยภากันมานั่งกินแล้วก็วกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากันออกเมืองแล้วเนะวาะเพราาะว่ออกมาจากโรงพยาบาลกะบ่ายโมงสองโมง มาดทุกคนเ้อน้องจีน่ากากินแล้วก็ลิ่นไปนำเนาะเพื่อนทายห,หูนางกินออกมาสวงนี่เพระาะว่าคนกับเลอะเมื่อบ่นแล้วนอนเลือแต่จุ่เหาคนกับ่มีปันไดอันนี้ก็สิเป็นพรเพื่อนท่้นั่งกินข่าวกาับสะอาดสะอาดนะต่างจาออกยุลาวเฮาและด้อทุกคนตัวหน่อยกาทายบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาพาพี่น้องเนาะกา พญาตของพใหญ่ปีก่บ่ได้เป็นอย่างไร้ายเนาะอนันไปกวดขจ้าก็ว่ากระดูกทับเส้นเนาะในหลังแน่นแน่ทั้งหลังบาลายนี่แหละแปลว่าเพื่อนเจ็๊บเพิ่นปวดทั้งหลังเนาะเพื่นนอันว่าต่ไปกวดเนาะเพิ่นกะเขวว่าเจ็บหลังเพิ่นกะส่งไปหองกระดูกเลยเนาะจ้งก็ไปซองไปไปเอ็กโกลมขจาจังหูว่ากระดูกทับเส้นเพิ่นม้อเพิ่นก็วา,างยาห้เนาะวางายาห้มากินเดือนนึงกะ เดือนหนึ่งเดือนถาว่ามันกินไข่หรือว่ายังเจ็บอยู่ก็ไปอีกเนาะแต่ว่าพนนัดเดือนหนาวันที่สามสามคุมพาเนาะเพ่นกับคือสิได้ไปเอาอยาอีกแหละวันที่สามสามคุ้มพาพนห้มากินเดือนหนึ่งน้องกินะก็ถือใจนาะได้กินขนมได้กินข้าพัดกินขเนุมเ่มหมหละมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าพัดน้ำติมน,น้อยได้เซ่บ หากาสิออกพากันออกเมื่อแล้นะนอนทายบรรยากาศให้ทุกคนเมึงเหากะเบลไทยยังไล่นอนไปหอนบอคโซกับทายหลังจากมาหอนมาขืนรถเดาอกะเบลไทยอีกเนะาเหากะอยากทายเก็บภาพบรรยากาศอยู่แต่ว่าข้าอุ้มน้องจีนะ่าเพิ่นเมารถอุ้มนะนอนอยู่ในตักเลยนาะเพิ่นเมารถแห้องอีตัวอีตัวอีตัวน้องจีนะนะ่าเนาะเมารถลดอุ้มเมาหยานหาคว่า,าให้เพิ่นรับนอนมาน้ำทาง หลังจากหอบนบ้านเ่าก็บมดได้ทายต่อเลยเนาะเขาก็ทายบรรยากาศแต่อยู่ในหมวกาหารเนะาะงก็สิประมาณนีน้เนาะทุกคนตัวหน่อยกะไปหมวกาหารยมามเลยก็คี่หัวขี่เทนซับอันผาาเก,ะก,ะกะนะ่าๆเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนะเคยพาเมย์ไปทุกเดือนทุกเดือนเนาะไปกวดพญาเมย์ก็ไปกินยาอยู่หมวกกัดเป็นปีสองปีผู้ลดเนาะเป็นปีเป็นปีสองปีผู้ดลดเขาเที่ยวไปเอาอยาเนาะพาเมย์ไป ไปเห็นน้อกากีหอนะวกน้องเพราะว่าเคยไปตลอดเคยไปประจําตอนนี้เขาก็เดิงหลองมาบลสอกโซแลวนะอ้องมาบลสอกซเผื่อมาเกี่ยมขืนเมื่อบ้านเราและนะ้วเนาะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศอยู่ในเส้นทางมุกดาหารนาะงคนทางอยู่มุกอยู่ฟังไทยเพิ่นกสิคีรถทางสายมือนะถาไปแล้วไปทั้งขัวมือเนาะอันนี้ค่ะ แฝกโน้ตขี่โบ้คือกันกับทางทางลาวเฮาเนาะพี่น้องแต่ว่าถนนทุนทางบ้านเถนนกับสะอาดสะอาดเนาะสวยงามสวยงามสะอาดงามตาเลยเนาะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเขากับโบหูดอกว่าอยู่ใสเพราะว่าเขาบ้เคยอันเคยไปอยู่แต่เขาบุได้ไปอยู่เขาบุได้เคยไปทํางานอยู่ผุนเนาะเขาก็เลยโบหูว่าอยู่ใสวาย่ใสโน้มิจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนมึงก็เลยบอกโบหูอ่ะก็เลยบอกบเถื่อว่า เขาหัวใจหัวใจเนาะตอนนี้เอากลอยู่ในบขสแ้ลเนาะมาซื้อปีออกมาแล้วนาะมาซื้อปีอยู่ในันฟังไทยนี่กะปีหนึ่งกะหาสิบาทที่นั่นนสองปีกะล้อยบาทอยู่ในบขสนี่กะนาะบรรยากาศคนดังถาหลดถาไปฟังไทยถากลับมาลาวนาะคนก็ไล่ล้านี่นี่กะสถานทีก่กะกวางขวงนาะพี่นอ้องนี่กะสิเป็นหลดสิเกียมขามาสวรรค์นเขน้นงหมวกาหารสวรรค์นเขน เขาก็ได้ซื้อปีเกียมมุกมาแล้วเนาะเขากะบัดขึ้นลถเขาก็บเบนิทาตอเนาะทุกคนสําหรับคลิปนี้เขากะสิดเกเพาบรรยากาศไว้เพียงสานี้นะตัวหน่อยกะขอบคุณทุกคนที่เขามาหับชมมาติดตามตัวหน่อยเด้อบปรโมชัเป็นเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ตัวหน่อยกะขอบคุณหลายๆเนาะเขากะเกบภาบรรยากาศมาฝพกพี่น้องประมาณนี้เนาะขอกันคิดหนา้อจ้า